ขึ้นไปนะคะ เพื่อทำลายโปรตีนกาวไหมเนาะ เสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการสาวไหม สาวออกมาเป็นเส้น
ออกมาเป็นเส้น
เพราะว่าเขาถูกทำลายแล้วเนาะ ก็จะหลุดออกมาเป็นเส้น
ก็เป็นแบบนี้
ๆอ่ะ
หันหันมาด้านนี้ได้เลย
จากใบหม่อนสู่ผ้าไหมครับ
เราจะเห็นว่ามันไม่มีระเบียบใช่ไหม และก็ขนาดจะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน แล้วก็จะมีสิ่งสกปรกติดมาด้วย
ใช่
ทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการกวักไหม ขอตัวแทนหน่อย ขอ
เฮ้ย
ขอตัวแทนมาช่วยกวักไหมหน่อย
นี
อุ้ยเร็ว่จัดตกใจหมดเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ยังไม่รู้ชะตากรรมซะแล้ว
อยู่อยู่
แต่ลุกเลย
อยู่บ้านอยู่บ้านทำทุกวันใช่ไหม
เอาอยู่บ้านทำทุกวันเหรอ
อ๋อ
เคยทำตอนเด็กครับ
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้โตแล้ว
โตแล้ว
ตอนนี้ตัวแล้ว
อันนี้ไม่มีนะครับ
อ่าไหน
ทำยังไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเขาทำเป็น
อืม
มือ
เอาตบมือให้เพื่อนหน่อยเร็ว
มืออาชีพนะครับ
แล้วเพื่อนก็จะช่วยเราทำให้หมดนี่
จนกว่าจะเสร็จ
ทำต่อไป
ทำต่อไป
ที่เก็บ
กี่บาทคะ
อันนี้สายไหมกินไม่ได้นะครับ
อ๋อ ร้อยเราเอาเงินอย่างเดียวเลย
อาจารย์แค่ร้อย
มันไม่ใช่สายไหมครับมันคือกว่าไหม
กวัก
เออ
กวัก
กวักไหม
เพื่อนเล่นมุก
โอเค
เอาพี่บอกให้ทำให้หมดแล้ว
มีใครอยากลองอีกไหม
ต้องต้องหมดเลยเหรอครับ
ใช่
มันไม่น่าจะหมดวันนี้นะครับ
ที่บ้านยังทำอยู่ไหมคะ
ที่บ้านเลิกทำนะครับ ยายแก่แล้วเลย
อ๋อ
อืม
ทำเร็วๆสิขอรับ
ไม่ได้เดี๋ยวค่ะ
นี่
บอกเพื่อนมีเทคนิคนิดนึง
อย่านะเพื่อนรู้นะอย่านะ
เฮ้ย เอาไปยี่สิบ
ดูเหมือนมีความรู้
ไม่มี
ไม่มีไม่มีแบงค์ไฟ
เป็นฐานการเรียนรู้จากใบหม่อนสู่ผ้าไหมนะครับ อันนี้ก็เป็น
เคล็ดลับอยาก
เดี๋ยวไป
สาธิตใหม่
ชนะไหม
แลกตังค์กันนะ
เอาเส้นไหม
สีแดงยาก
อยาก
พี่แลกตังค์ไม่ทันเลย
เก็บเงินไว้เยอะๆนะ
อยากได้เป็นสีขอรับ
เก็บเงินไว้เยอะๆนะ
นะครับผีเสื้อ
เออ
เดี๋ยวเราเล่นกับสีแดงใช่ไหม
วงจรชีวิต
โอ้ยังไม่ใครเลย
สีแดงเป็นท่าประจำไหม
ใครเป็นเสมียนคะนี่
ผีเสื้อเริ่มผมเริ่มที่ผีเสื้อแล้วกันนะครับ
ภาพประจำตัว
ไข่ออกมาปั๊บ
perfect ครับ
ก็จะฟักเป็นตัวนะครับ
เอ
แล้วก็
้ย
เอาไปเลี้ยงเนาะก็จะเป็น
มันไม่หมดหรอครับ
สามวัน
ดักแด้
เดี๋ยวคุณครูมารับด้วยนะคะ
แล้วก็ออกมาเป็นผีเสื้อใหม่
ถ้าน้องทำ
เดี๋ยวให้น้องรออยู่นี่
ต้องวิ่งกันแล้ว
โอเค
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
อ่าตบมือ
เออเพื่อนรอ
เป็นหมาตัวเล็กๆนะครับ
ต่อไปจะมีอะไรให้เล่นหรือเปล่านะ
อ่า ตรงนี้
พี่เก็บอันนี้ให้
เล็กๆเลย
อ่าได้มาเป็นเส้นใยที่มีระเบียบแล้วเนาะ
จะเป็นแบบนี้
อันนี้
ให้ตัวแทนหยิบ
อันนี้คือ
อันนี้ดอกไม้สีเหลือง
อ่า
เราย้อมสีแล้วคือของพี่จอย
ใช่ อันนี้คือเส้นเส้นไหมที่ย้อมสีแล้ว
ก็ดู
เหมือนผมคนเลยนะ
หลุดแล้วพี่นัน
หลุดแล้ว โอเค
นุ่มไหม
หนุ่ม
อันนั้นก็คือเส้นไหม
พี่จับครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย
ใช่ เราให้น้องลองหยิบ
เออ
ทำไมถึงต่างกันรู้ไหมความรู้สึกต่างกันไหม
ค่ะ
อันนี้คืออะไรรู้ไหม่คะ
ใช
อันนี้คือเส้นฝ้ายนะ
เส้นใยฝ้าย
เส้นฝ้ายจะแข็ง
ต่างกันไหม
เส้นไหมจะนุ่ม
ความสวยงามก็ต่าง ขออนุญาต
อันไหนอันนี้เหรอ
ทุกกลุ่มต้องแบบว่าเอาไปทำผม
อ๋อมีขนมคนละสองอัน
signature เลย
แล้วก็อันนี้เป็นเส้นใยสังเคราะห์
เป็นไหมเทียมนะ
อันนี้จะราคาถูก
จะถูกกว่าเส้นไหมแท้
ติดมาจากฐานเมื่อกี้ กินไหม เป็นไงหอมไหม
อันไหนแพงกว่ารู้ไหม อันไหน อันนี้ค่ะเส้นไหม
ไหม
ใช่มันนุ่มกว่า
ฐานนี้เป็นการศึกษาวงจร
อ่ะอยากเล่นเกมกันยัง
ของการผลิตเส้นไหมนะครับ
เออ อยากได้เงินแล้วน้องบอก
กลุ่มนี้มีโทรศัพท์ไหม มี คุณครูไม่ยืมใช่ไหม